สวัสดีจ้า เบิ่งเบิ่งมื้อนี้ก้อยได้หยังกิน ยำหอยแครง ซื้อมาจ้ะ ไม่ได้เฮ็ดเองดอก แล้วก็ ไก่ทอดกรอบๆ กรอบๆเลย ฟังเสียง อืม อร่อย ไม่แพ้ไก่ทอดยี่ห้อดัง แป้งคือกันเลย มาจ้ะ ซิม ซิมน้ำยำก่อน อืม ก้อยบอกว่ารสจัด เอาลองกินเปียกก่อนนะจ๊ะ แซ่บแซ่บ กรอบ ก็จะใส่แป้งอหย่าง คือกันกับ คือกันกับไก่ทอดร้านดังเลย สิบบาทชิ้นละสิบบาท มีวีแซบด้วยนะจ๊ะ ช่วงนี้โรคโควิดกำลังระบาดเนาะจ้ะ ดูแลสุขภาพนำเนาะ เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศคือกันจ้ะ อยู่ประเทศเกาหลีเนาะ ผู้ที่สิเดินทางกลับมาไทยก็กลับมาฮอดแล้วก็อยู่บ้านเบิ่งอาการซะก่อนเนาะจ้ะ อย่าฟ้าวออกไปไสเนาะ เพื่อความสบายใจ กำลังดราม่ากันเนาะจ้ะ บ่อยากให้เพิ่นกลับมาเนาะ บ่แม่นว่าบ่อยากให้กลับมาเลยจ้ะ อยากให้กลับมาอยู่ แต่ว่าก็ต้อง มีความรับผิดชอบเนาะจ้ะ บ่ออกไปเที่ยวทั่วทีปเนาะ บ่แม่นว่ามาฮอดแล้ว พาพี่พาน้องไปกิน เอ็ม เค อยู่ห้างซี้มันก็บ่แม่นเนาะจ้ะ นิสัยคนไทยเป็นซี้ มื้อแรกก็แม่นละ หมูกระทะเนาะจ้ะ กลับมาฮอดแล้วแม่นเลยล่ะ อย่างหมูกระทะพี่น้องเนาะ อย่างบ่มีก็ได้ มันเป็นไปบ่ได้ดอกที่สิ อยู่บ้านจ้ะ แต่ละคนก็ต้องมีจิตสำนึกในตัวเองเนาะว่าเรามาแต่ประเทศที่เสี่ยงจ้ะ ถ้าคุณบ่นำโรคมาก็ดีไปเนาะ ถ้านำโรคมาแพร่ระบาดมันสิยากจ้ะ ถามว่า บ่มีผู้ใดดอกบ่อยากให้คนไทยนำกันกลับมาประเทศเนาะ แต่ก็ต้องให้รัฐบาล หามาตรการรองรับให้มันได้ก่อนเนาะจ้ะ แล้วก็ อย่าใช้คำว่า เพราะว่าความจนเนาะจ้ะ จั่งค่อยได้ไปเฮ็ดงานต่างประเทศ อย่าเอาความจนมาอ้าง เพราะความจนจั่งค่อยได้ไปเป็นผีน้อยมันบ่แม่นหรอกจ้ะ คุณเลือกที่จะไปเป็นจั่งซั้นเอง บ่มีผู้ใดบังคับให้คุณไปเนาะจ้ะ คุณตัดสินใจไปเองเนาะ อย่าเอาความจนมาแบบ ใช้ในการเฮ็ดผิดจ้ะ ทำความผิด แค่คุณหนีวีซา ก็เฮ็ดให้ประเทศเสียหายแล้วเนาะจ้ะ ให้ชื่อเสียงคนไทยเนี่ยเสียหายแล้วเนาะ เว้าตามความจริงเลย ผู้ลางคนว่าคันมันบ่ถูกกับญาติพี่น้องเจ้าของ ก็บ่รู้ ถึง ถึงถูกกับญาติพี่น้องเจ้าของก็สิบอกจั่งซี้คือเก่าจ้ะ บ่แม่นว่าอยู่บ้านเราบ่มีงานเฮ็ดเนาะ ก็มีคือกัน แค่คุณหมิ่นเงินน้อยซื่อซื่อ บ่แม่นว่าคนไทยนำกันซ้ำเติมกันเดะจ้ะ บ่แม่นว่าบ่อยากให้กลับมาเนาะ อยากให้กลับมาอยู่ แค่ให้รัฐบาลเขาหามาตรการ รองรับก่อน เว้ามา ร้อยทั้งร้อยบ่เชื่อดอกว่ากลับมาฮอดแล้วสิอยู่บ้าน บ่ออกไปไสสองอาทิตย์ มันเป็นไปบ่ได้ดอกนิสัยคนไทย อย่างน้อยก็สิต้องไปตลาดนัดอะเนาะยามมื้อแลง ออกไปหาพี่หาน้อง พาลูกพาเต้าไปกิน เค เอฟ ซี คนที่กลับมาก็ต้องมีจิตสำนึกเนาะจ้ะ อันนี้เว้าเพราะความเป็นจริงเลยเนาะ บ่ได้ว่าเข้าข้างไผ ที่คุณไปหนีวีซ่าก็เฮ็ดให้ใกล้ตกงาน ถูกแบล็คลิสต์เข้าประเทศเขาบ่ได้ ก็เดือดร้อนหลายก็เป็นข่าวให้เห็นจ้ะ ที่คนไทยส่วนมากเขายังบ่อยากให้เข้ามาก็เพราะว่า รัฐบาลยังบ่ทันได้มีมาตรการรองรับที่เด็ดขาดจ้ะ บางเมื่อวาน เมื่อวานหรือเมื่อก่อนฟังข่าว ที่เขาสัมภาษณ์ ผู้ดูแล ผีน้อยในเกาหลีเว้าเป็นตาซังตาซัง ว่าจำเป็นที่จะต้องไป เสียสละ ห่างลูกห่างเต้าห่างพ่อห่างแม่ บ่มีผู้ใดบังคับให้คุณไปเลยจ้ะคุณเลือกไปเองเนาะ ตอนนี้คุณจะมาโทษไผบ่ได้ดอก ผู้ลางคนสิว่า แม่นนะ ถ้าเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องมึงล่ะมึงก็เว้าได้ตั่วอีนี่แหม ถึงเป็นญาติเจ้าของก็เว้าจั่งซี้คือเก่าล่ะจ้ะ ก็ในเมื่อตัดสินใจไปแล้วก็ต้องรับ รับชะตากรรมแบบนี้อะเนาะจ้ะเนาะ ต้องยอมรับผลที่อิหยังที่มันสิเกิดขึ้นทางหน้าจ้ะ คือตอนไปล่ะว่าไปตายเอาดาบหน้าจ้ะ คือจั่งอั่น กำลังเป็นดราม่า ว่าไปเฮ็ดงานเกาหลีได้มื้อละ สองพันสามพัน เฮ็ดงานประเทศไทยได้มื้อละสามร้อย ก็แล้วแต่คนสิเลือกเนาะจ้ะ ถามว่าเป็นผีน้อยหาเงินเข้าประเทศบ่ก็หาเงินเข้าประเทศอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ได้เสียภาษีให้รัฐบาลเนาะ ไปผ่านกรมแรงงาน ก็เสียภาษีให้รัฐบาล ว่ามันก็สิยากแหน่เนาะ จั่งใดก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนคือเก่าจ้ะ เทิงผู้อยู่ทาง เกาหลี เมืองที่ระบาดอยู่เนาะกับผู้อยู่ประเทศไทยอะจ้ะ เสี่ยงส่ำกันนั่นล่ะ บ่ไปบ่มาแล้ว เนาะสุดท้ายฮอดยามสิตายจั่งใดก็ตาย แม่นบ่พี่น้อง ประสาหยังแต่บ่มีโรคระบาดนอนหลับอยู่ซื่อซื่อก็ตายเนาะ ฮอดมื้อตายคนตายซุคนล่ะเนาะจ้ะ ไปแล้ว ก็ขอบคุณเนาะขอบคุณคนที่กดเข้ามาเบิ่งจ้ะขอบคุณสำหรับการกดติดตามเนาะ คลิปนี้ก็เว้าเรื่องโรคเว้าเรื่องดราม่ากระแสที่มันกำลังเกิดอยู่ทุกมื้อนี้แล้วจ้ะ เลื่อนเฟซไปเนี่ยบ่มีหยังดอกมีแต่นี่ล่ะดราม่าเรื่องผีน้อยเกาหลี นี่ล่ะ ก็เลยเอามาเว้า เหตุผล เว้า ถึงความเป็นจริงเนาะจ้ะ ให้ ความคิดความเป็นจริง ที่มัน เกิดขึ้นอยู่ซุมื้อนี้เนาะ สู่กันฟังบ่แม่นบ่บ่มีผู้ใดบ่อยากให้คนไทยนำกันกลับมาอยากให้กลับมาอยู่จ้ะ แค่ว่าให้รัฐบาลมีมาตรการรองรับก่อนเนาะ ดีกว่าแบบที่สิเอา โรค ถามว่าเขาเจ้าติดบ่เราก็บ่รู้ดอกว่าเขาเจ้าติดบ่ติดเนาะจ้ะ ก็แค่มาจากพื้นที่เสี่ยงเนาะก็ควบคุมไว้ แก้ไว้ก่อนมันสิสายเกินไปนะจ๊ะก็ยังดีเนาะ ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะสวัสดีจ้า